บ้าน2ชั้นสำหรับอยู่อาศัยหรือลงทุนปล่อยเช่าใกล้เมืองเชียงใหม่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ All Property Chiangmai ขอนำเสนอหลังนี้เลยค่ะ บ้านนอกโครงการนี้ค่ะ ไม่มีค่าส่วนกลางใกล้โรงเรียนนานาชาติ 7 แห่งในรัศมีไม่เกิน 6 กิโลเมตร โรงเรียนนานาชาติ ABS และ ACIS 800 เมตร มงฟอร์ตมัธยม 3 กิโลเมตร มงฟอร์ตประถม 5.5 กิโลเมตร โรงเรียนวารี 5 กิโลเมตร สารสาสน์วิเทศ 5.8 กิโลเมตร ข้ามถนนซูเปอร์ไฮเวย์เป็น Unity Concord ค่ะ ทุกวันนี้ก็มีแต่คนมาถามเช่านะคะจำนวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ขนาดที่ดิน 64.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 188 ตารางเมตร มีระเบียงดาดฟ้าชมวิวให้ด้วยค่ะ โปรพิเศษในราคาเดิม 4,590,000 บาท ของแถม 14 รายการค่ะ แถมเพิ่มผ้าม่านทั้งหลังเครื่องทำน้ำอุ่น แอร์ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน เราใช้วัสดุคุณภาพใช้อิฐมอญแดงทั้งหลังค่ะคุณ เหลือแค่ 2 หลังสุดท้ายติดถนนเท่านั้นนะคะ สนใจโทรมานะคะ